สวัสดีค่ะ มองชี่ค่ะ มาดูกันว่า เอ๊ะ วันนี้เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะ ที่โดดเด่นจนคนอื่นเขาชอบ ไม่ว่าจะชอบมองหรือชอบในตัวคุณเลยก็แล้วแต่ มาดูกันค่ะ อันนี้กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ มองชี่จะให้เลือกห้าวินะ อ่ะ สำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ กดพอดแล้วก็ไปกดที่ time stamp ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากองที่หนึ่ง เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คนอื่นเขาชอบ แต่ก่อนอื่นขอเช็คพลังงาน energy ของคุณในตอนนี้ก่อนนะคะ พลังงาน energy ของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนกองที่หนึ่ง คลิปมันเป็นรวมนะคะ แล้วก็เป็น timeless สามารถเปิดเข้ามาดูได้เรื่อยๆเลยนะพลังงานของคุณในตอนนี้ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรหรือเปล่าคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่ทำ ทำแล้วกำลังแบบประสบความสำเร็จ หรือว่ากำลังเริ่มขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามไปตามแผนที่คุณแบบวางไว้ เรามองว่าพลังงานของคุณเป็นประมาณนั้น แล้วก็เป็นพลังงานของการที่เป็นผู้ให้ เป็นคนดูแล แบบดูเป็นพลังงานแห่งความอ่อนโยนมากๆเลยอะ เรื่องความรู้สึกอะ แบบเราไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าพลังงานของคุณคือขึ้นดีมาก เป็นพลังงานของความแบบอบอุ่น มีความสุข แล้วก็ยินดีที่จะให้ แล้วก็ทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อ่ะ แล้วก็แบบถึงแม้จะเจออะไรที่มันไม่ดีหรือว่ามีคนมาพูดจาแย่ๆร้ายๆใส่คุณ คุณก็เลือกที่จะไม่สนใจแล้วไม่แคร์ เพราะว่าคุณรู้ตัวดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันค่ะว่าเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นเขาชอบคุณค่ะ มาดูกันนะ เสน่ห์ในตัวคุณที่คนอื่นชอบ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวร้าย ร้ายแรงแค่ไหนอะ คุณก็สามารถยืนหยัดแล้วก็ เอ่อ ดึงพลังงาน energy มาเป็นพลังงานที่บวกได้เสมอ คือเขามองว่าแบบเรื่องที่คุณเจออะ มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆอะ แต่คุณก็สามารถทำให้เรื่องเรื่องนั้นอะ กลายเป็นเรื่องที่ดีได้ เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณเจอเรื่องที่บั่นทอนชีวิต หรือว่ามีคนพูดจาดูถูกใส่คุณ คุณก็จะบอกว่า ถ้าคนคนนั้นไม่ทำตัวบั่นทอน หรือว่าพูดจาดูถูกใส่ฉัน ก็คงไม่มีฉันในวันนี้ ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณว่าแบบ ถึงแม้ใครจะมาพูดจาไม่ดี คุณก็จะพูดว่ามันคือบทเรียน หรือว่าคุณเสียเงินไปกับการโดนหลอก คุณก็จะบอกว่า เอ้า ถ้าฉันไม่เจอบทเรียนบทเรียนนี้ แล้วต่อไปอ่ะ ฉันอาจจะเจอการโดนหลอกที่มากกว่านี้ก็ได้ สมมติคุณโดนหลอกไปแค่แบบพันสองพันอะไรแบบเนี้ย คุณก็บอกว่านี่ไงมันคือบทเรียน มันก็ทำให้ฉันเกิดการเรียนรู้ว่าถ้าฉันเจอเหตุการณ์สไตล์นี้ แสดงว่าเขามาหลอกเอาเงินฉัน อ่า หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีคนหยิบยืมเงินแล้วไม่คืน คุณก็บอกว่าก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิต แสดงว่าเขาไม่ดีพอที่จะอยู่ในชีวิตฉัน อะไรแบบเนี้ย คือคุณจะเป็นคนแบบนั้นเลยค่ะ เขาก็เลยมองว่าแบบโอ้โห คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีหรือเหตุการณ์ร้ายๆอะไรมาก็แล้วแต่คุณก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องดีได้เสมอ แล้วก็เป็นคนที่แบบมองโลกแบบ มองโลกในแง่ดีมากๆ แล้วเป็นคนที่รู้จักการใช้เงินแบบหาเงินเก่ง แล้วก็เก็บเงินเก่งมากๆ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คุณก็จะไม่ค่อยใช้จ่ายเท่าไหร่ เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณหาเงินยังไง ทำไมถึงได้เงินจากตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย หรือว่าคุณทำงานประจำ แล้วเขาก็จะมองว่าคุณทำงานประจำแล้วคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่อะ ทำไมถึงใช้ชีวิตได้ดีได้ขนาดนี้ คือจริงๆแล้วคุณทำงานประจำก็จริง แต่คุณอาจจะมีงานอดิเรกไง แบบ เออ ฉันอาจจะรับจ็อบในการแบบ ทำคอนเทนต์รีวิว หรือว่าอาจจะเป็นการแบบ ทำงานประจำแล้วก็ ชอบเป็นนักเขียนก็ไปพิมพ์หนังสือขายอะไรแบบเนี้ย เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาไม่อยู่นิ่ง แล้วก็เป็นคนเนี่ยไม่อยู่นิ่งจริงๆ คือแบบต้องออกไปโบยบิน ต้องได้อิสระ ต้องได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองรัก คนก็เลยแบบ เฮ้ย คนคนนี้มีเสน่ห์อะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ในสายตาผู้คนเสมอ แล้วก็เป็นบุคคลที่แบบว่าเป็นที่รัก คือคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ปรับตัวเป็น แล้วก็มองโลกในแง่บวก มันก็เลยทำให้คุณเป็นที่รัก มันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในสายตาของผู้คน คือคุณดูเป็นนางพญาเสือมากอะ นางพญาเสือโคร่งที่แบบว่ามีโลกอยู่ในกำมืออะ เออ คือคุณอยากจะทำให้โชคชะตาเป็นแบบไหนคุณก็สามารถทำได้ คุณจะทำให้โชคชะตาคุณดีขึ้น คุณก็สามารถทำได้ หรือว่าคุณจะเล่นละครแบบว่าชีวิตฉันโศกเศร้าอะไรแบบนี้ให้คุณสงสารคุณ คุณก็สามารถทำได้ มันคือเสน่ห์ที่ไม่มีใครเขาแบบ คือมันไม่มีใครที่จะเลียนแบบคุณได้ เอาจริงๆ งั้นขอเปิดไพ่เพิ่มอีก อีกห้าใบนะคะ มาดูสิ มีเสน่ห์อะไรอีกที่ทำให้คนแบบชื่นชมชื่นชอบคุณมากๆ จนแบบ โอ้โห ต้องเหลียวกลับมามอง แบบอยากเป็นเหมือนคุณอะไรแบบเนี้ย โอ้โห คุณดูเป็นคนที่แบบว่าดูไม่มีพิษสง แต่ว่าอย่ามาร้ายใส่นะจ๊ะ ฉันพร้อมที่จะฉกแล้วฉันเป็นงูมีพิษด้วย แบบเหมือน feel แบบอย่าล้อเล่นกับระบบอะไรแบบนี้เลยอะคุณเป็น feel นั้น คุณเป็น feel นั้นเลย นี่บอกแล้ว ที่บอกว่าแบบคุณเป็นคนแบบควบคุมโชคชะตามันไม่เกินจริงค่ะคุณพี่ คุณเป็นคนที่แบบสามารถทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันอยากเป็น คุณรู้ว่าอะไร อุ๊ย The World ขึ้น คือคุณรู้ว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณ แล้วคุณก็เลือกที่จะดึงมันออกมาใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนก่อนที่คุณจะแบบมีเสน่ห์ได้ขนาดเนี้ย คุณก็เกิดการเรียนรู้มาแล้วอะว่า อ๋อ ถ้าฉันทำแบบนี้ มันสามารถทำให้เสน่ห์ฉันดูดีขึ้น หรือว่าคุณรู้ว่าการพูดจาแบบไหนของคุณอะมันทำให้ดูมีเสน่ห์ คือคุณอาจจะเป็นคนพูดตรงใช่เปล่า พูดโผงผาง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้อะไรอะ คุณก็อาจจะมีการอ้อนแบบ เออ พี่คะ หรือ เออ พี่ครับ พอดีผมอะอยากได้อันนี้อะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มันก็จะทำให้คนรู้สึกว่า โอเค งั้นน้องมาตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย คือสำหรับคนอื่นอาจจะแค่ชี้ๆไปว่า เออเนี่ยเดี๋ยวน้องทำตรงนี้เสร็จน้องไปทำตรงนั้นต่อนะ แต่ของคุณไม่ใช่ค่ะ ของคุณจะเป็นแบบมาจ้ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ อะไรแบบเนี้ย คือคุณจะได้รับการเอ็นดู เพราะว่าคุณรู้จักการใช้น้ำเสียง รู้จักการแสดงท่าทางว่าทำแบบไหน แล้วคุณดูมีเสน่ห์ แล้วทำให้คุณแบบว่าสามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการอะ เออ แล้วคุณก็ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ มันก็เลยทำให้แบบ อุ๊ย คนคนนี้ดูมีเสน่ห์มากเลย เออ แล้วคุณก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆค่ะ แบบว่า โอเค ในเมื่อฉันเจอเรื่องมา มันก็ไม่ได้ดีใช่เปล่า แบบเนี้ย คุณเจอเรื่องแย่ๆมา คุณก็เลือกที่จะปล่อยวางอดีต เออ คุณเลือกที่จะปล่อยวางอดีต แล้วก็ฉันก็ทำตัวให้ตัวเองมีคุณค่า อืม แล้วเสน่ห์ของคุณน่ะ มันคือความลึกลับซับซ้อนเว้ย แบบเนี่ย มันคือพระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์เสี้ยวแบบ พระจันทร์เสี้ยวคือขึ้นเยอะมาก ส่วนแบบเนี่ย The Sun ก็คือขึ้นมาสามใบเหมือนกัน ฉันก็แบบ สามสี่ใบ สามใบ เออ แต่แบบ The Moon ก็คือขึ้นมาสี่ใบเลยแก มันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณมีทั้งความที่ลึกลับซับซ้อน แล้วก็มีความส่องสว่างในตัวเอง อ่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบว่าอยากเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าอย่างเงี้ย คุณก็สามารถทำให้ตัวเองดูชาย ดูร่าเริง ดูสดใส มี energy แบบพลังงานที่แบบดึงดูดให้ผู้คนแบบหันมาสนใจอะ คือคุณสามารถทำได้ หรือว่า energy บางทีคุณแบบว่า เออ คนสนใจฉันเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อ คุณก็สามารถทำให้พลัง energy มันเป็นโมเมนต์ที่แบบฉันดูเป็นคนลึกลับซับซ้อนได้โดยการนิ่งๆ อะไรแบบเนี้ย คุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน สำหรับคนกองที่หนึ่งเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใช่ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ว่าเลือกกองไหนกันบ้างเนาะ อ่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เรามาดูกองที่สองกันดีกว่าว่า พลังงาน Energy ของคนกองที่สองในหัวข้อเสน่ห์ที่โดดเด่นในตัวคุณและทำให้คนชอบคืออะไร ฉันพูดหัวข้อถูกไหม แต่มันก็ประมาณนี้แหละ มาดูกันนะ พลังงาน Energy ของคนกองที่สองเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ คุณกำลัง โอ้โห คุณกำลังพอใจกับผลลัพธ์ที่คุณได้สรรสร้างมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณแบบดูแลตัวเอง แล้วมันได้ผลว่าฉันสวยขึ้น หรือว่าเป็นเรื่องของการเงินก็ได้ ที่ว่าฉันลงแรงไปแล้วฉันได้เงินกลับคืนมาแบบโบนัสดีๆอะไรแบบเนี้ย แบบได้โบนัสก้อนใหญ่อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆเลยค่ะ อ่า พลังงานเป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากๆ แต่ก็มีเรื่องให้เครียดเหมือนกัน ถึงแม้มันจะดูแบบแฮปปี้ดีดาหรือว่าพอใจแล้วก็จัดการกับอะไรหลายๆอย่างได้ แต่มันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาอยู่แล้วแหละคนเราอ่ะ มันต้องมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอยู่แล้ว แต่บางทีอ่ะในเรื่องที่คุณคิดอ่ะ มันอาจจะเป็นการที่คุณคิดไปก่อน แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรก็ได้นะคะ อ่า แต่เราก็เข้าใจว่าความคิดของแต่ละคนมันไม่ มันไม่เหมือนกัน ในบางส่วนที่บางคนมองว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆอะ แต่สำหรับบางคนมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ต่อไปนะคะ ขอดูเสน่ห์ในตัวคุณหน่อยค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณที่คนอื่นเขาชอบคืออะไรคะ มาดูกัน เสน่ห์ในตัวคุณที่คนอื่นชอบ ไหนมาดูซิ คุณเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่รู้จักหน้าที่ แบบเป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็ไม่ใช่การหาเงินช่องทางเดียว คุณจะทำการหาเงินหลายๆช่องทาง แล้วก็หาทางที่แบบว่า ถ้าคุณเห็นโอกาสเมื่อไหร่ คุณก็พร้อมที่จะเอาเงินไปลงทุนในส่วนนั้นๆ เพื่อให้ได้สิ่งได้ เพื่อให้ได้ความมั่นคงกลับมา เพื่อให้ได้สิ่งตอบรับที่ดีที่สุดกลับคืนมา เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบบ้างานได้หรือเปล่า เรามองว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความบ้าน บ้างานหาเงินเก่ง แล้วก็เป็นที่เคารพรักของทุกๆคน คือทุกคนมองคุณภาพลักษณ์คุณเป็นประมาณแบบ อาจจะเป็นบอส แบบ boss girl boss boy อะไรแบบเนี้ย ที่แบบ เออ มีความภาพลักษณ์ผู้บริหาร ที่แบบว่าฉันทำงาน เดินมาเซ็นเอกสารแล้วก็ไป แต่ในความเซ็นเอกสารฉันก็มองไว้แล้วแหละว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่าอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็อยากให้เห็นโอกาสนะ คุณก็พร้อมที่จะไปลงนะจ๊ะ ลงมือทำเลย คุณเป็นคนที่กล้าเสี่ยง มันเป็นความกล้าเสี่ยงที่คนอื่นเห็นแล้วแบบ เออ ถ้าเป็นฉัน ฉันคงไม่กล้าอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า คุณไม่กลัวความผิดหวัง แล้วก็ไม่กลัวที่จะล้มเหลว คือคุณรู้สึกว่าการที่คุณล้มเหลวมันคือบทเรียนที่ทำให้คุณต้องก้าวไปต่อ แล้วคุณก็คิดว่าถ้าฉันล้มเหลวตรงเนี้ย ฉันต้องได้มันกลับคืนมามากกว่าเดิมเป็นสิบเท่าอะไรแบบเนี้ย นั่นคือสิ่งที่เป็นคุณ อ่ะ ต่อมามาดูกันว่าอีกห้าใบเสน่ห์ของคุณอีกห้าใบเป็นยังไงกันบ้างนะ ที่คนอื่นชื่นชอบชื่นชม ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง คุณก็จะมีความเป็นแม่สูงมาก แต่ว่าถ้าคุณเป็นคุณผู้ชาย คุณก็จะมีเสน่ห์ในด้านของความที่อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักการเข้าหา เป็นคนที่แบบไม่ใช่เป็นคนแข็งๆ เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ แล้วก็รู้ว่าสถานการณ์เนี้ยควรทำตัวยังไง อ่า คุณจะไม่ใช่คนโผงผาง มันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า เออ การที่คุณเป็นแบบนี้มันดูมีเสน่ห์ดีนะ แต่อย่าให้คุณเข้าโหมดทำงานนะ เพราะว่าถ้าโหมดทำงานคือคุณก็จะนิ่ง ต้องเป๊ะ งานทุกอย่างห้ามผิดพลาด หรือว่าถ้าผิดพลาดก็ต้องมีเหตุผลดีที่ว่า อ๋อ ผิดพลาดตรงนี้เพราะอะไร อะไรแบบเนี้ย อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตรงที่ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะลงแรงไปอะ คุณก็เลือกที่จะไม่ทำ คือคุณเลือกที่จะตัดแบบ เออ ฉันยอมขาดทุนตรงนี้ เราไปเลือกผลกำไรที่ดีงามข้างหน้าดีกว่า อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าทุกการตัดสินใจของคุณอะ มันคือการที่คุณคิดมาดีแล้ว เออ แบบ โอ้โห คุณเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็บางครั้งอะ คุณดูเหมือนจะลังเลกับการตัดสินใจบางอย่าง หรือว่าดูแบบ เฮ้ย ดู ดูไม่มั่นใจ แต่จริงๆไม่ใช่นะ คือคุณตัดสินใจมาแล้วว่าทั้งสองทางเนี้ยมันดี แต่อยู่ที่ว่าจะเวท เวทในการลงทุนหรือเวทที่จะใช้ชีวิตอะยังไง คือความเป็นเสน่ห์ของคุณมันไปในทางที่แบบว่า แบบเกี่ยวกับเรื่องการงาน การใช้ชีวิตมากๆเลยอะ เออ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ นี่ไง รูปลักษณ์มาแหละ เรื่องรูปลักษณ์ก็แบบ เนี่ย ยังไงก็แบบคนมองว่าคุณเป็นแบบคนที่มั่นคง เป็นจักรพรรดิ เป็นจักรณีที่แบบมีความมั่นคงสวยหรูหรา ดูเท่ smart โดยที่แบบไม่ต้องแต่งตัวเยอะก็ดูแบบ cool ได้ หรือแบบผู้ชายอาจจะเป็น feel แบบใส่เชิ้ตกับกางเกงสแล็กอะไรแบบเนี้ย คือแต่งตัวดูแบบไม่เยอะ แต่ก็ดูแบบมีอะไรอะไรแบบเนี้ย หรือแบบอ่ะถ้าใส่เชิ้ตก็อาจจะปลดกระดุม สองสาม เม็ดอะไรแบบเนี้ย มันก็จะดูแบบเออมีเสน่ห์ แต่มันไม่ใช่กับทุกคนที่ทำแล้วดูมีเสน่ห์ นึกออกใช่ปะ เออ แต่กับคุณ คุณทำแล้วแบบ เออ มันดูมีเสน่ห์นะ อะไรแบบเนี้ย หรือเป็นการแต่งตัวแบบใส่เสื้อโปโลแบบเห็นกล้ามแขน หรือแบบเห็นเส้นเลือดก็จะแบบ เฮ้ย เท่จังอ่ะ ดูมีเสน่ห์จังอ่ะ หรือแบบอาจจะเป็นการที่แบบคุณยิ้ม คุณอาจจะไม่ใช่คนยิ้มกว้าง แต่เป็นคนยิ้มแบบนิดๆอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย โดนคุณแบบตกแล้วอะไรแบบเนี้ย จะเป็น feel นั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็น feel นี้นะ แล้วก็ผู้หญิงถ้าเป็นการแต่งตัวแบบเซ็กซี่เบาๆที่แบบว่าไม่ได้เปิดเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็ยิ่งทำให้คุณดูมีเสน่ห์ หรือว่าถ้าคุณเปิดเยอะมันก็ทำให้คุณมีเสน่ห์ได้เหมือนกัน แต่ผู้คนจะแบบรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์สุดๆ ก็คือตอนที่แบบว่า คุณแต่งตัวแบบเปิดนิดๆหน่อยๆ แบบเปิดไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกว่า โอ๊ย คุณมีเสน่ห์ หรือบางทีแบบคุณร้อนแล้วคุณรวบผมอย่างเงี้ย มีเสน่ห์มากเลย แบบเห็นช่วงไหปลาร้าแบบลำคออะไรแบบเนี้ย เออ ฟีลนั้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขออีกใบหนึ่ง เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือการไม่ยอมคน แต่ก็รู้ว่าควรหลีกเลี่ยงตอนไหน เออ เสน่ห์ของคุณเป็นฟีลแบบ คือส่วนใหญ่อะมาใน way แบบเรื่องการงานทั้งนั้น การงานแบบ โอ้โห โอกาส เรามองว่าเป็นเรื่องของทัศนคติมากกว่า เสน่ห์ของคุณมันอยู่ในเรื่องของทัศนคติความคิดของคุณ การที่คนเห็นแสดงว่าเขาต้องเห็นตอนคุณทำงาน หรือไม่ก็รู้จักกับคุณในระดับหนึ่ง เขาถึงเห็นเสน่ห์ตรงนี้ของคุณ หรือไม่ การที่เป็นคุณอะแค่ยืนเฉยๆเขาก็อาจจะเห็นเสน่ห์ของคุณโดยที่แบบ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ หรือบางทีอาจจะแบบได้ยินตอนที่แบบมีใครสักคนปรึกษาเรื่องงาน แล้วเขาเดินผ่านพอดีอย่างเงี้ย เขาก็ได้ยินแบบคุณพูดว่า อ๋อ ลองทำแบบนี้สิน้อง อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยแบบ เออ ชอบที่เสน่ห์คุณเป็นแบบนี้ สำหรับคนกองที่สองก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับคนกองที่สองมีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่อไปกองที่สามนะคะ เมื่อกี้แบตหมดไม่แน่ใจว่าจัดกล้องแล้วมันจะเป็นมุมเดิมอยู่ไหมนะ <laughs> โอเค มาดูกันว่าพลังงานของคนกองนี้ของคนกองที่สามเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ ฮะ ไพ่หล่น ขออีกสามใบค่ะ เรามองว่าพลังงานของคนกองที่สามในตอนนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่แบบอยู่ได้ด้วย อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ หรือแบบถ้ามีครอบครัวหรือมีคนรัก อะไรแบบเนี้ย ก็จะแบบเราตัวเราจะเป็นคนนำพาความสุขไปให้กับพวกเขา คือตัวคุณน่ะ พลังงาน energy แบบไม่ว่าคุณจะเจอการแข่งขันในรูปแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณต้องเจออะ คุณสามารถรับมือกับมันได้ แทบจะเป็นทุกคลิปเลยไหมเนี่ย ใช้กับคำว่ารับมือกับปัญหาได้ คือเรามองว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณ แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณอะแฮปปี้กับชีวิต แล้วก็มองอะไรก็เป็นพลังงานบวก อืม ในตอนนี้นะคะ พลังงานคือดีมากๆเลยนะ ตอนนี้คือแบบคุณแฮปปี้มีความสุข แล้วก็มั่นคงกับทุกๆอย่างในชีวิตมากๆ เพราะว่าแบบพลังงานมันขึ้นสิบเหรียญอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ Empress ก็ขึ้น The Empress อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ อืม พลังงานดีขนาดนี้ก็รักตัวเองขั้นสุดเลยอะ แบบไม่มานั่งแคร์คำพูดคนอื่น ต่อมามาดูกันว่าเสน่ห์ของคนกองนี้เป็นยังไงบ้างคะ เสน่ห์ที่โดดเด่นจนคนอื่นเขาชื่นชอบคุณเป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ ขออีกสามใบค่ะ เรามองว่าเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนอื่นชอบคือ คุณมีความ friendly เข้ากับคนอื่นได้ดี แล้วก็รู้จักการถนอมน้ำใจผู้คน เป็นคนที่รู้ว่าควรทำตัวยังไง รู้ว่ากับคนนี้ควรเข้าหาแบบไหน คุณเป็นคนที่บาลันซ์ได้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่ง คือถึงแม้คุณจะไม่ชอบใครสักคนน่ะ แต่คุณก็จะไม่ได้แสดงออกมาว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบคนนี้ แต่คุณจะแบบเลือกที่จะไม่เลี่ยงไปเลย ก็เลือกที่จะแบบนิ่งๆ ยิ้มๆ แบบ เออ ไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้อะไรต่อ คือเหมือนว่า สมมุติถ้าเขาชวนคุณนินทาใครสักคนอย่างเงี้ย คุณก็เลือกที่จะไม่พูด ไม่นินทา คุณก็เลือกที่จะฟัง หรือทางที่ดีอะ ถ้าคุณมีโอกาสหนีอะ คุณก็จะเดินหนี คุณก็จะเลี่ยง คือคุณจะแบบไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้น เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นความ ความรู้สึกที่มัน toxic แล้วก็มันไม่ได้ดีต่อตัวคุณ แล้วก็ไม่ได้ดี แล้วมันก็ไม่ได้ดีต่อตัวเขา อืม แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดว่า เออ เธอแบบอย่าพูดแบบนั้นเลย หรือสมมุติถ้าคุณจำเป็นต้องอยู่ในสังคมแบบนั้น หรือว่าต้องอยู่ในกลุ่มนั้นจริงๆ คุณก็จะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า สมมุติถ้ามีคน คนที่หนึ่งกำลังนินทาคนที่สองอย่างเงี้ย แบบ เออ เธอดูคนที่สองสิ แต่งตัวขนาดนั้นน่ะ อวดมากเลยนะ แล้วดูทำตัว โอ้โฮ ประจบมากเลย คุณก็จะเป็นฟีลแบบว่า เหรอ แต่เราว่าเขาก็แต่งตัวปกตินะ มันอาจจะเป็นสไตล์ของเขาหรือเปล่า เรามองว่ามันก็เป็นสไตล์ที่ถูกกาลเทศะนะ อะไรแบบเนี้ย อาจจะแบบคุณก็จะพูดในโมเมนต์ที่แบบเป็น เวย์ ที่ดีไปเลยอะ ให้ ให้รู้สึกว่า อ๋อ สิ่งที่พูดมันไม่ใช่การนินทา แต่มันเป็นการชื่นชมว่า คนคนนั้นแต่งตัวดีนะ เขาก็มีมุมมองในการแต่งตัวที่โอเค มี taste ที่ดี คือทุกคนมี ส ไลฟ์สไตล์แต่งตัวที่แตกต่างกัน อะไรแบบเนี้ย คุณจะสื่อออกไปสไตล์นั้น เออ เพื่อแบบว่าไม่ให้แบบมันดู toxic หรือว่าเป็นการนินทามากเกินไป อืม แล้วก็มาดูอีกว่า มีอะไรอีกที่คนเขารู้สึกว่าตัวคุณมีเสน่ห์ อ๋อ แล้วก็คุณเป็นคนที่บาลันซ์ทุกอย่างได้ดีมากเลยนะในชีวิตอะ แบบเหมือนคุณมีปัญหาที่ต้องจัดการหลาย ๆ อย่าง อย่างเงี้ย คุณก็สามารถเคลียร์ปัญหาได้เป็นขั้นตอนมาก แบบสมมุติถ้าคุณมีปัญหา สิบ เรื่องที่คุณต้องแก้ไข คุณก็จะแก้ไขแบบเรียงไปเลย สิบ เรื่อง แบบโดยที่ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องแบบมานั่งคิดอะไรที่มันแบบแย่ ๆ อะ แล้วก็ถึงแม้คุณจะโดนพูดจาไม่ดีอะ คุณก็เลือกที่จะปล่อยผ่าน คุณก็เลือกที่จะไม่สนใจ ใครอยากพูดอะไรก็พูด ในเมื่อฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องแคร์หรือเปล่า คุณจะเป็นฟีลสไตล์นั้นเลยค่ะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณอีก ก็จะมีเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าคนภายนอกมองคุณเป็นนางพญามาก เป็น King เป็น Queen ในความเป็นแบบ ภาพลักษณ์คุณที่เป็น Queen น่ะ คุณก็จะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แบบคุณดูเป็นนางพญาก็จริง แต่คุณก็จะมีมุมขี้เล่น ขี้อ้อน แต่ว่าก็จะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าต้องสนิทกันในระดับหนึ่ง แบบคุณอาจจะไม่ได้เป็นกับคนที่เขาเพิ่งมาเห็นคุณ แต่คุณอาจจะเป็นกับเพื่อน เป็นกับคนในครอบครัว แล้วคนภายนอกอะเห็น ก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นเสน่ห์ของคุณ คือภาพลักษณ์ของคุณเวลาอยู่คนเดียวอะจะเป็นแบบนิ่ง ๆ ฟีลแบบมั่นใจ ไม่สนใจใคร คือถ้าเดินสวนคนรู้จักอะ แล้วเขาไม่ทักอะ ก็คือคุณมองไม่เห็นนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้จะแบบไม่ทักนะ แต่คือคุณไม่สนใจจริง ๆ อะ ก็คือแบบไม่ได้แคร์ ไม่ได้สน ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องทำ ฉันก็โฟกัสตรงนั้นไป อะไรแบบเนี้ย คุณจะเป็นแบบนั้น แต่พอรู้จักคุณจริง ๆ คุณเป็นคนขี้เล่น ขี้อ้อน เป็นฟีลเด็กขี้แกล้ง อะไรแบบเนี้ย คือคุณจะเป็นสไตล์นั้น อืม นั่นคือภาพลักษณ์ที่คนแบบว่า อุ๊ย ดูน่ารัก ดูสดใสจัง อะไรแบบเนี้ย เออ เสน่ห์ของคนกองที่สามก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ